วันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างในงานเปิดตัวค่ะ
อ๋อค่ะก็เอ่อจากสภาวะโควิดที่ผ่านมาสองปีกว่านะคะก็ เราก็ได้ไม่ไม่ได้มีเอ่อกิจกรรมพิเศษอย่างนี้นะก็เลยวันนี้ก็เลยจัดเป็นงานเปิดตัวนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าไงทวงคืนความสุขให้กับแฟนบอลการท่าเรือนะคะโดยที่ปีนี้เองเนี่ยแป้งเชื่อว่าท่าเรือมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะเราจัดอุ่นเครื่องไปหลายครั้งแล้วก็ได้รับผลออกมาค่อนข้างที่จะเรียกว่าพอใจในระดับหนึ่งนะคะปีนี้เองก็จะมีการเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติมาหลายคนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแฮมิลตันนะคะที่มาจากหนองบัวพิษนะคะหรือแอร์ตันนะคะหรือปูโตรสนะคะที่เป็นเอ่อเอ่อโควต้าเอเชียของเรานะคะแล้วก็ยังมีเอ่อปินโต้นะคะนะคะเนเกบ้านะคะขณะเดียวกันนะคะผู้เล่นเอ่อคนไทยเองเราก็เสริมมานะคะอีกหลายคนนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อเบนจามินเดวิสนะคะหรือ กุสตาฟนะคะแล้วก็ยังมีเซฟสุพนันท์แบ็คขวาเนื่องจากว่าขณะนี้ฟิลิปโรเลอร์ยังบาดเจ็บอยู่นะรักษาตัวอยู่ที่เยอรมันแต่ก็คาดว่าฟิลิปโรเลอร์เองน่าจะกลับมาได้ในช่วงเดือนกันยายน นะคะและเควินเองก็กลับมาแล้วนะคะค่ะ
เราตั้งเป้า ค่ะเราตั้งเป้าไว้ ยังไงบ้างคะ
อุ้ยตั้งมาแปดปีแล้วค่ะปีนี้ต้องสำเร็จแล้วล่ะ อยากได้เลยอ่ะก็มันมีการแข่งขันสามถ้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณแป้งทราบว่ามีการลดราคาบัตรด้วยอัดแนวคิดนี้เป็นไงคะ
อ๋อค่ะแล้วก็ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจไม่ดีจริงๆนะคะเราเองก็อยากให้แฟนบอลได้เข้ามาดูเราเยอะๆนะคะเพราะก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาในสนามแห่งนี้นะคะมันก็เป็นชุมชนหนึ่งของเขานะคะทุกคนมีความสำคัญว่าโดยเฉพาะแป้งนี่ตั้งแต่มาทำฟุตบอลท่าเรือได้แปดปีก็มีความผูกพันกับสโมสรมากนะคะ แป้งก็แน่นอนค่ะเรามองถึงชัยชนะในเกมฟุตบอลแต่ว่าความสุขของทุกคนนะคะที่เป็นทุกภาคส่วน stakeholder ที่เกี่ยวข้องทุกคนโดยเฉพาะท่าเรือก็ได้ชื่อว่าแฟนบอลเยอะแฟนบอล hardcore แฟนบอลมาด้วยใจเราก็เลยจะคืนใจแลกใจให้กันนะคะโดยที่แป้งก็ทำการลดราคาบัตรจากธรรมดานะคะโซนที่มีหลังคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็เลยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็โซน B C D นะคะหลังโกอะไรทุกอย่างเนี่ยเหลือห้าสิบบาทจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหลือห้าสิบบาทนะคะเอ่อเฉพาะในเลขหนึ่งนะคะเพราะแป้งคิดว่าทุกคนเองก็คงอยากจะมาชม กีฬาที่เขารักที่สนามเพชรสเตเดียมแห่งนี้ก็เจอกันวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ เกมแรกนะคะก็เป็นเกมเหย้าที่บ้านของเราแพทสเตเดียมนะคะ เจอกับลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ที่น่ากลัวทีเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในรอบ หก ปีนะคะแป้งทำมา แปด ปีวันนี้ในรอบ หก ปีที่เรากลับมาใช้โค้ชชาวต่างชาตินั่นคือสกอตต์คูเปอร์นะคะโค้ชต่างชาติคนสุดท้ายที่เราใช้ก็คือวาดะนะคะที่พาเรานะคะร่วมกับเจเน็ตมิล่าพาเราขึ้นชั้นมาจากตอนที่ปีแรกที่แป้งทำเข้ามาปีแรกแล้วตกชั้นไปนะคะปีที่แล้วผลงานอาจจะไม่ค่อยดีนะคะปีนี้พวกเราจะพยายามเต็มที่นะคะ
มาดามแป้งค่ะวันนี้เปิดตัวเสื้อใหม่ด้วย
ค่ะก็จะเห็นว่าเราค่อนข้างจะปรับลุคนะคะไม่ว่าจะเป็นนักบอลหรือว่าสไตล์การทำงานนะคะก็เพื่อที่ว่าแป้งก็คิดว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬามวลชนเป็นกีฬาแห่งความสุขโดยเฉพาะหายากนะคะที่จะมีสนามใจกลางกรุงเทพแฟนบอลท่าเรือเนี่ยแป้งคิดว่าไม่ใช่อยู่เฉพาะในย่านคลองเตยหรือท่าเรือเท่านั้นแป้งคิดว่ามีอยู่มากมายนะคะแล้วก็ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่คนไทยนะคะแป้งฝรั่งชาวต่างชาติเองก็เยอะนะก็อยากทำให้สนามแห่งนี้นะคะเป็นสนามที่เข้ามาแล้วมี passion มีศรัทธานะคะมีแรงบันดาลใจนะคะก็อย่างที่บอกบอกนะคะท่าเรือเนี่ยก็แป้งรักท่าเรือมากอยู่ในสายเลือดอยู่ในเส้นเลือด
โอเค ขอบพระคุณค่ะพี่พี่ครบแล้วนะคะ
ขอขออีกขออีกครับ
ค่ะค่ะครับ
คุณแป้งครับปีนี้เสริมเยอะมากเลยครับ มั่นใจกับผลงานขนาดไหนฮะ
มั่นใจทุกปีแหละ มั่นใจทุกปีแต่ปีที่แล้วยอมรับนะว่าจิตใจตกต่ำมากเพราะจบในอันดับที่ไม่สวยเลยแต่ก็ทุกทีมก็เก่งอย่างที่แป้งพูดเสมอนะคะทุกทีมมีพัฒนาการนะคะปีนี้เราเองก็เราทำการบ้านหนักมากค่ะก็ถึงเวลาที่สิงห์จะต้องคำรามนะคะ
โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมานะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยววันนี้มีอุ่นเครื่องนะคะอุ่นเบาๆนะคะ
ขอบพระคุณพี่ๆมาก ขอบพระคุณ